มาเตือนเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์เด้อจ้ะ คันถ้ายังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์บ่ทันได้ตั้งค่าโฆษณา ก็อย่าฟ้าวไปใส่เสียงเพลงเด้อจ้ะ Reel โดยเฉพาะในคลิป Reel เด้อจ้ะ เสียงเพลงตอนนี้ Facebook เขาตรวจเข้มเด้อจ้ะ กฎใหม่เขาออกมาซุมื้อซุเว็นแล้วเขาก็ตรวจเข้มเรื่อง เพลง ขนาดเอ่อ วันก่อนเด้อจ้ะหนึ่งเนาะ ก็ใส่เพลงขนาดเป็นแค่เพลงบรรเลงเด้อจ้ะเขาเรียกว่า instrument บ่ผ่าน บ่ผ่านจ้ะติดลำโพงแดง เราพี่ไหมก็เลยเข้าไปอ่าน พี่ไหมเข้าไปอ่านเบิ่งว่าบางคนคือใส่ได้ เวลาเฮามาใส่มันคือใส่บ่ได้ เออก็เข้าไปอ่านเบิ่งมันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะ เขาก็บอกว่า มันใช้ได้เป็นบางประเทศ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนมากลิขสิทธิ์มันใช้ไม่ได้ค่ะ มันใช้ไม่ได้ แล้วพี่ไหมก็อยู่อังกฤษก็ใช้ไม่ได้เพลงนี้นะคะ แต่ว่าบางประเทศน่ะใช้ได้ แต่เฮาก็เช็คบ่ได้ว่ามันใช้ได้หรือบ่ได้เนาะก็ต้องลองเบิ่งนั่นล่ะจ้ะ ลองจนกว่าจะรู้ก็ถ้ามันติดลำโพงแดงเราก็ลบออกก็อย่าไปใช้อีกเพลงนั้น ใช่ไหมคะ เราก็ต้องออกมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นแหละจ้ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อันมื้อนี้พี่ไหมก็สังเกตเบิ่ง ในหน้า setting ของเฮา Facebook เขาก็เอาอัน เอาอัน ไอคอนที่ว่าช้อปปิ้งมาแปะเลยเด้อจ้ะ คันเฮาอยากช้อปปิ้งซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าเฮาก็กดเจาะเข้าไปตรงนั้นเลยเด้อจ้ะ Facebook เขามีให้ช้อปปิ้งแล้วนะคะทันสมัยมากเลย เออเพราะว่า แพลตฟอร์ม Facebook เนี่ย เขากำลังแข่งขัน กับอันแอปสีแดง YouTube นั่นแหละค่ะเขากำลังแข่งขันกัน เออการทำมาค้าขายหรือคนที่เขาเขาจ่าย Facebook ให้ยิง ad นั่นแหละค่ะ เขาก็เอามาเอามาแปะไว้ เขาไปเบิ่งนะจ้าเสื้อผ้ามีมีแต่ตัวงามๆมีทุกอย่างค่ะเราจะช็อปเราจะซื้ออะไรมีทุกอย่าง เนาะ Facebook ก้าวหน้าค่ะ Business กับ Facebook เนี่ย ดีมากๆเลย เออเข้าไปเบิ่งนะจ้า เออแล้วก็เสียงเพลงน่ะอย่าฟ้าวใส่คันถ้าคุณยังบ่ได้ผ่าน คันถ้าคุณใส่มื้อนี้มื้อนี้มันอาจสิบ่ อ่าบ่ติดแดงแต่ว่าคันถ้าคุณได้ตั้งค่าโฆษณาแล้ว มันสิติดแดงแล้วก็มันสิตรวจบ่ผ่านเด้อจ้า โอเคเนาะมาบอกให้ฟัง